สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพามาเช็คประวัติหนุ่มเวียร์นะคะ ศุกลวัฒน์Kanarot ชื่อเล่นนะคะเวียร์ ชื่อจริง ศุกลวัฒน์นามสกุลคณารศเกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2528 เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัดช่อง 7 HD หนุ่มเวียร์สูง 185 เซนติเมตร อาชีพเป็นทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรและยูทูบเบอร์ เวียร์จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการสื่อบันเทิงรุ่นที่ 1 จากสถาบันกันตนา กีฬาที่ชอบเล่นบาสเกตบอล อาหารที่ชอบข้าวผัดเครื่องแกงเขียวหวานปลาสลิดกรอบ ความสามารถพิเศษ หนุ่มเวียร์ชอบร้องเพลงไทย เพลงสากลและเพลงลูกทุ่ง น้ำหนักนะคะ หนุ่มเวียร์หนัก 75 กิโลกรัม สูง 185 เซนติเมตร เวียร์เป็นลูกของพลอยไพลินคณารศและนายวีระคณารศ เวียร์มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อนายวิทิวัฒน์คณารศ แต่ได้เสียชีวิตไปแล้ว